ประเทศไทยถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญของลาว และเป็นฝ่ายที่ได้ดุลการค้ามาโดยตลอด โดยการค้าตามแนวชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศ กระทำผ่านช่องทางการค้า สามสิบหก แห่ง เป็นจุดผ่านแดนถาวร สิบสาม แห่ง จุดผ่อนปรน ยี่สิบเอ็ด แห่ง และจุดผ่านแดนชั่วคราว สอง แห่ง ซึ่งยังไม่รวมถึงช่องผ่านแดนธรรมชาติ ประมาณ เจ็ดร้อย ช่องทาง ที่ประชาชนอาศัยเป็นช่องทางเข้าออก เพื่อลักลอบนำสินค้าข้ามแดน การค้ารวมระหว่างไทยลาวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีมูลค่าสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เป็นมูลค่าการส่งออกประมาณ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท นำเข้าประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ไทยได้ดุลการค้าประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท สินค้าส่งออกไปลาวที่สำคัญได้แก่น้ำมันสำเร็จรูป
Beverly, the second poorest province in Lao P D R, growers
รถยนต์ อุปกรณ์และ ส่วนประกอบเหล็กเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์เครื่องจักรและส่วนประกอบของเครื่องจักร
have been given technological market. Sang now grows corn for the Charoen Pokphand Agro-Industry Group
ผ้า ผืนเคมีภัณฑ์ ยานพาหนะอื่นๆและส่วน ประกอบเครื่อง
based in Bangkok, Thailand.
ดื่มเครื่องสำอาง สบู่และผลิตภัณฑ์รักษาผิว
The Thai firm produces seed and support and guarantees a minimum price
ผลิตภัณฑ์พลาสติก ปูนซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์ยางผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม
for what the Lao farmers produce.
ผลิตภัณฑ์เซรามิก และเม็ดพลาสติก
Good quality ears of corn.
ขณะที่สินค้านำเข้าจากลาวที่ สำคัญ
Today, the new economy in Xayaburi is considered
ได้แก่สินแร่โลหะ อื่นๆเศษโลหะและผลิตภัณฑ์
of two hundred thousand tons of corn exported.
เชื้อเพลิงอื่นๆ ไม้ซุงไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์
Demand for Lao corn is rising
พืชและผลิตภัณฑ์จากพืช
because it is used to produce the alternative energy fuel ethanol
ลวดและสายเคเบิล ผักผลไม้และของปรุงแต่ง
and for animal feed.
ที่ทำจากผักผลไม้
Development Bank has been an essential part of poverty reduction in Lao P D R.
เครื่องจักรกล และส่วนประกอบ ถ่านหิน รถยนต์นั่ง เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบเสื้อผ้า
Sang Kamolpun has a new truck.
สำเร็จรูปผลิตภัณฑ์โลหะ
One of the benefits of the contract farming agreement
ยานพาหนะอื่นๆเครื่องมือเครื่อง
between Thailand and Lao P D R.
ใช้ทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์
Before contract farming,
รถยนต์ โดยสารและรถบรรทุก
Sang could not afford new equipment.
โดยการค้าระหว่างทั้งสองประเทศมี กลไก ความร่วมมือที่สำคัญ
He earned less than ten thousand baht,
ได้แก่คณะกรรมการ
or around two hundred fifty dollars a year from subsistence farming.
ร่วมทางการค้าไทยลาว นอกจาก นี้ไทยยังมีนโยบายสนับสนุน การนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้าน
But now, Sang
รวมทั้งลาว โดยให้สิทธิพิเศษด้านภาษีศุลกากร ในการนำเข้าสินค้าทั้งในกรอบอาเซียน และ แอคเม็กซ์ เพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่ความร่วมมือในกรอบพหุภาคีที่มีทั้งไทยและลาวเข้าไปเกี่ยวข้อง ได้แก่อาเซียน ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดี เจ้าพระยาแม่โขง และความร่วมมือในกรอบสามเหลี่ยมมรกต สำหรับการลงทุนของไทยในประเทศลาวนั้น ไทยถือเป็นประเทศผู้ลงทุนสะสมอันดับหนึ่ง โดยมากเป็นการลงทุนในด้านพลังงานไฟฟ้า รองลงมาได้แก่สาขาเหมืองแร่ ภาคบริการ การเกษตร อุตสาหกรรม หัตถกรรม การค้า การก่อสร้าง โรงแรมและร้านอาหาร ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการเริ่มบังคับใช้เขตการค้าเสรีอาเซียน ทำให้เราสามารถส่งสินค้าไปประเทศสมาชิกอาเซียนเดิม รวมทั้งไทยได้ โดยไม่ต้องเสียภาษี ส่วนลาวและประเทศสมาชิกอาเซียนใหม่อื่นๆ คือพม่า กัมพูชาและเวียดนาม จะลดภาษีสินค้านำเข้า ตามข้อกำหนดของเขตการค้าเสรีอาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด